สำหรับวันนี้นะคะ คุณป้าจะมาบรรยายเรื่องราวเล่าสู่กันฟังให้หลายๆคนเอาไปเป็นแง่คิดนะคะ แล้วก็เป็นแนวคิดเพื่อสอนใจตัวเองนะคะ ก็เรื่องราวก็มีให้เป็นหัวข้อก็คือเรื่องของคนขี้หวงค่ะ ไอ้คนขี้หวงนี่นะก็อาการก็ใกล้ๆเคียงกับคนขี้หึงนะคะ แต่ว่ามันแตกต่างกันคนละแบบกันนะคะ อาการของคนขี้หวงคือจะหวงในสิ่งที่ไม่ใช่ของของตัว แล้วก็แม้แต่ของของตัวก็จะหวงมากมายเช่นเดียวกันนะคะ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของคนสัตว์สิ่งของนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าท่านใดนะคะ มีประสบการณ์หรือเคยเจอเจอเรื่องราวแบบนี้นะคะ พร้อมที่อยากจะรับฟังรับแชร์ก็เอามายินดีนะคะ มาคุยปรึกษากันได้นะคะ ป้านกพร้อมที่จะ ช่วยแกะเกาให้แล้วก็ช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้เช่นเดียวกันนะคะ คุณป้าก็จะยกตัวอย่างให้คนแก่ท่านหนึ่งนะคะ ก็ไม่ทางไม่ไกลนะคะ คนรู้จักของคุณป้าเนี่ยแหละค่ะ เขาก็ประมาณว่าเป็นคนขี้หวงค่ะ อ่า ของของตัวเองนะคะ หวงทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของคนของลูกเขาของตัวเขา หรือแม้ว่าของของเขาเองหรือของของคนอื่น เออ ไอ้ของของเขาเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะคะ มันไม่ผิดปกติหรอกค่ะ แต่ไอ้ที่มันผิดปกติมันก็คือของของคนอื่น อ่ะ ด้วยคำว่าเขาเป็นคนที่เขามีความคิดในเรื่องลักษณะ อ่า การแบ่งลักษณะความอาวุโสนะคะ ติดอยู่ในเนื้อ เอ่อ ความเชื่อของเขาว่าข้าเกิดก่อน ข้าโตมาก่อน ข้าเป็นผู้ใหญ่ เองต้องเชื่อฟังข้า เองจะต้องมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ข้าจัดสรรจัดการดูแลนะคะ อันนี้นะคะ มันปกติคนน่ะมันก็ไม่ มันไม่ผิดธรรมชาติแล้วนะคะ แต่ถ้าว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่นอกครอบครัวเกินลิมิตไปแล้วนะคะ นอกเหนืออำนาจการปกครองของตัวเองนะคะ บ้านของใครสิทธิของใครมันก็เป็นเรื่องของท่านนั้นใช่ไหมคะ แต่คนเฒ่าคนแก่คนนี้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ คือแกเผือกได้ทุกเรื่องว่าง่ายๆ ของของแกแกจะอยู่ของแกเฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้าของของชาวบ้านนะคะ แกจะไปสอดแนมบ้านนี้มีอะไร มีอะไรเยอะแยะอะไรประมาณนี้นะ วันนี้ที่บ้านทำอะไรกินหรอ อ่า วันนี้นะ เออ มาขอกินข้าวได้ด้วยไหม อ่า ทำตัวตีเนียนเลยค่ะ เข้ามานั่งเลยนะคะ นั่งกินเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเลยนะคะ โอ้โห แล้วถ้าเกิดเป็นร้านอาหารนะคะ ก็จะออกอาการว่าเมนูสั่งเองเลยค่ะ จะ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 เสร็จแต่ตังไม่จ่ายนะคะ ให้คนที่มานั่งกินนะคะคือมึงเป็นคนมาพามาพามานั่งว่าง่ายแต่กูไม่ได้พานะแกพาตัวแกมานั่งเองอะค่ะเออ คนแบบนี้ก็มีใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือหวงเงินของตัวเองนะคะ แต่ไปกินของคนอื่นเขานะคะ ครั้งแรกๆมันก็ไม่สนิทแต่หวงแล้วค่ะ แต่ถ้าทำบ่อยๆนะคะ สังคมรังเกียจนะจ๊ะ ฝากเอาไว้ให้คิด ถ้าไม่อยากเจอคนแบบนี้หรือว่าเจอแล้วนะคะ ก็เตือนๆซะก่อนที่แกจะไปทำการอาละวาดกับใคร แล้วก็เป็นผลเสียหรือว่าเกิดขึ้นกับตัวเองก็จะเกลานิสัยใหม่นะคะ เพราะว่า นิสัยแบบนี้นะคะ ไม่มีมันไม่น่ารักค่ะ แล้วก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ด้วยนะคะ แต่ที่พีคที่สุดนั่นนะคะ คุณป้าอยากจะเล่าให้ฟังต่อนะคะ ประมาณว่าคือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ อ่า แกก็เป็นคนที่ชอบมาจัดสรร เรื่องของเงินชาวบ้านด้วยนะคะ ในขณะที่เขามีสิทธิ์ที่จะดูแลปกครองของเขาตัวเองได้ ในวันขณะนั้นนะคะ อ่า ญาติท่านนี้นะคะ เขาก็แบบว่า อ่า เสียชีวิตเนาะ อ่า ลูกหลานก็ต้องเป็นหน้าที่ผู้ปกครองนะคะ ยายคนแก่คนนี้เนี่ยค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องแล้วค่ะ คือทำตีเนียนเหมือนกันค่ะว่าฉันมีประสบการณ์เรื่องงานประเพณีงาน อ่า เรื่องราวเนี่ยต้องมาถามฉันนี่ฉันรู้ทุกอย่างนะ อ่า แต่ไม่เป็นไรมีข้อแม้นะ เอาเงินเอาทองมา เดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้ เพื่อเอาตังมาเดี๋ยวฉันจะดูแลให้นะ สมุดบัญชีมีอะไรแต่ทรัพย์สมบัติของยายคนนี้นะมีอะไรมั่ง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวบอกยายได้ เดี๋ยวยายแนะนำให้ แม่ทำตัวตีกินเนียนเลยนะคะ แต่เผอิญนะคะ บุตรหลานเขาก็เป็นลักษณะที่ว่า เกิดเขาเรียกว่าอายุครบสามารถปกครองตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขาก็รู้ทันแกวนะคะ ก็แบบว่าไม่ชอบใช่ไหมคะ เมื่อไม่ชอบก็ปฏิเสธ และพอปฏิเสธปุ๊บนะคะ อีกคนขี้หวงพันนี้นะคะ มันกลัวเสียหน้าค่ะ ก็เอาไปโพธนานะคะ ไปเป่าประกาศ อู้ย อีเด็กคนนี้มันไม่มีมารยาท อีเด็กคนนี้นะ มันไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เคารพนับถือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นะ อุตส่าห์หวังดี มีน้ำใจจะไปช่วยเหลือจัดสรรการเงินการงานให้นะ มันไม่เห็นค่ะ มันว่าฉันเสียหายหาย โอ้ไปอบรมลูกเธอมั่งหน่อยนะ อ่า ไปว่าแม่เขาอีกนะ ไปนินทาว่าร้ายเขาอีก โอ้ย เอาไปเป่าประกาศซะเสียหายหมดเลยนะคะ อืม คนก็เข้าใจผิดคิดว่าลูกหลานเขาเป็นคนแบบที่ยายป้านี่ว่าเลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่สนใจแล้วก็ไม่ใส่ใจนะคะ เขาก็ปล่อยให้กาลเวลานะคะ มันผ่านไป เมื่อกาลเวลาผ่านไป สามสี่ ปีข้างหน้าให้หลัง พฤติกรรมมนุษย์ก็เริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มเห็นแล้วว่าอากัปกิริยาทั้งหมดทั้งมวลนี้ของยายป้าที่แสดงต่อใครๆหลายๆคนเข้า ก็เป็นประจักษ์ต่อหน้าสาธารณะ อ๋อที่แท้แล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เรายายคนนี้ว่าสักคำหนึ่งเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นเขาก็เห็นของเขาอยู่ปกตินะ มีแต่ยายป้าคนนี้แหละ เที่ยวไปบอกคนนู้นที เที่ยวไปพูดกับคนนี้ที แล้วก็พูดให้ตัวเองน่ะว่าเกลียดชังคนนู้นคนนี้ทีเห็นไหมคะ อ่า อาการแบบนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าหา เขาเรียกหา เขาเรียกว่าแปลงปากหาเสี้ยนนะว่าง่ายๆนะ <laughs> เพราะว่าถ้าใครเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมาครบเซตหมดเลยนะคะ แค่คำว่าหวงของของตัวเองนะคะ และหวงของอันคนอื่นด้วยนะคะ ไอ้หวงตัวเองนะคะ มันไม่ผิดปกตินะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไปละเมิดสิทธิใคร แต่ถ้าไปหวงของชาวบ้าน หรือหองหวงทรัพย์สินสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้นะคะ ที่ตัวเองไม่ได้มีสิทธิ์ในส่วนนั้น เพราะว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองอยู่ในพื้นที่ แม้แต่เป็นของของเราเองร่างของเราเอง เรายังไม่มีสิทธิ์ที่จะปกครองและครอบครองให้ยาวไกลได้เกินร้อยนะคะ บางคนก็อยู่ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะจ๊ะ เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ จงไปเปลี่ยนนิสัยใหม่นะคะ รู้แล้วปรับตัวเองนะคะ ยังเป็นที่น่ารักน่าเคารพและน่าคบของสังคม แต่ถ้ารู้แล้วไม่ปรับตัวนะคะ ยังทำประพฤติแบบเดิมอยู่นะคะ ก็จะมีแต่คนรังเกียจและก็มีแต่คนผลักออกจากพื้นที่ ไม่มีใครต้อนรับนะจ๊ะ ก่อนที่มันจะสายไปมากกว่านี้นะคะ นิสัยแบบนี้ต้องเอาออกค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็เป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะ กด subscribe ไว้นะคะ และคุณก็จะได้สิ่งที่มีประโยชน์จากคุณป้านกนะคะ โค้ชป้านกพร้อมที่จะอ่ะเกลาสังคมใหม่ให้กับครอบครัวทุกหลายๆครอบครัวนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และเห็นว่ามีปัญหาลักษณะสไตล์นี้เยอะแยะนะคะ ก็ช่วยแชร์บอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อเขาจะได้เตือนตัวเอง และก็หันมาสำรวจตัวเอง ประเมินตัวเองดีกว่าจะให้คนอื่นเขามาประเมินเรานะจ๊ะ ประเมินตัวเองมันรู้ค่า รู้ตัวเองแหละ มันไม่มีใครมากระทบกระทั่งด่าให้เจ็บช้ำน้ำใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่คนอื่นมาประเมินตัวเราเมื่อไหร่ เขาก็จะวิพากษ์วิจารณ์คุณก็จะรับไม่ได้ และคุณก็จะโกรธเกลียดเขาแต่ก็ต้องกลับมามองเงาตัวเองด้วยนะคะว่าเราเป็นอย่างเขาไหม ถ้าไม่เป็นก็ชิลๆสบายๆไปเลยค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า